ต้องบอกว่านี่คือความฟินสองต่อจริงๆนะคะ วันนี้แอดยังไม่ได้หยุดทำคลิปเลยเพราะว่ามีเรื่องราวของลิซ่าเคลื่อนไหวตลอดทั้งวันแล้วมันดีต่อใจมากๆเลยค่ะ ล่าสุดนะคะทางร้านที่เป็น food truck ค่ะ เขาก็ให้ข้อมูลว่าแชยองคนสวยของเรานะจ๊ะ ส่ง food truck ค่ะ ส่งน้ำส่งขนมไปเสิร์ฟถึงที่เลยค่ะ เป็นกองถ่าย เอ็ม วี ของลิซ่านั่นเองนะคะ ความฟินนะจุดนี้ก็คือโซโล่มีจริงอีกแล้วนะคะ ทุกวันนี้แอดยังนึกว่าอืมนอนแล้วฝันไปหรือเปล่า ทั้งๆที่เอาจริงๆมันก็มีข่าว confirm หลายอย่างแล้วนะคะ แต่น้องแชงส่งแบบนี้นั่นหมายความว่าจริงๆแล้ว เอ็ม วี มันต้องถ่ายทำเสร็จแล้วหรือเปล่าคะ ก็น่าจะเป็นวันที่ถ่ายทำไปแล้วเนาะ เพราะจริงๆถ้าปล่อยสิงหาคมเนี่ย ตอนนี้มันต้องแบบพร้อมมาก พร้อมมากเวอร์แล้วที่จะปล่อยออกมานะคะ นี่แหละก็มีรูปน่ารักน่ารักของทั้งสองสาวด้วยค่ะ นี่เป็นความสัมพันธ์มิตรภาพอันดีนะคะ ที่เห็นแล้วก็เคอะเขินแทนจริงๆเลยค่ะ ก็ส่งไปให้กำลังใจกันถึงที่แบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีรูปของน้องแชงกับลิซ่าเพียบเลยค่ะสำหรับฟู้ดทรัคคันนี้น่ารักจริงๆนะคะ เชื่อว่าทีมงานได้กินก็คงอิ่มอกอิ่มใจตามๆกันไปด้วยล่ะค่ะ ฟู้ดทรัคเจ้านี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมจริงๆนะคะ เพราะว่าเข้าไปส่อง ไอ จี เขาแล้วเนี่ย คนดังส่งให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีส่งถึงคุณชิมซูยอนนะคะ ในเพนท์เฮาส์ด้วย <laughs> คนนี้น่ารักนะ ใครชอบเวอร์ชั่นมีผีเสื้อไม่มีผีเสื้อไหนเล่าให้แอดฟังหน่อยนะคะอ่ะ ก็เลยทำให้ได้เห็นนะคะว่าสำหรับวันนี้กระชุ่มกระชวยกันอีกแล้วนะจ๊ะ มีทั้งชากาแฟอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็รอลิซ่าออกมาโพสต์อยู่นะ ออกมาโพสต์หน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง กินกาแฟน้องแชงแล้วมันชูกำลังชูใจหรือเปล่านะคะ ความมหัศจรรย์ของวันนี้นะคะ ท่ามกลางโซเชียลที่ร้อนระอุนะเดือดสุดๆใน Twitter ก็มีเรื่องราวของลิซ่านี่แหละค่ะ ตอนนี้ติดแฮชแท็กอันดับหนึ่งและสองนะคะในบ้านเราเลยค่ะ มีทั้งลิซ่าภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะคะ เรียกว่าน้องใช้โปรเหมาเหมาเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นกระแสข่าวที่ออกมาเป็นภาพล่าสุด และหลายคนเขาก็บอกว่าเออน้องแชงออกมาโพสต์อะไรหน่อยสิ คือคงอยากจะให้บอกใบ้อะไรบ้างเนาะที่ส่งรถไป รู้เห็นอะไรหรือเปล่า แล้วจริงๆ เจ้าตัวแอบไปถึงกองถ่าย เอ็ม วี หรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้จริงๆนะคะ หรือว่าจะพกอนนี่จีซูไป เออหรือยายเกียวอะไรยังไงเราก็ไม่รู้เนาะ แต่อนนี่ก็น่าจะงานยุ่งพอกันใช่ไหมคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวลองรอละกันค่ะ เดี๋ยวยังไงสักพักใหญ่ๆเลย เดี๋ยวลิซ่าหรือน้องแชงเนี่ยต้องโพสต์แน่ๆเลยนะคะ แต่เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว เราจะได้ดูโซโล่แล้วทุกคน ดีใจดีใจ เอาวันนี้เอามาบอกกันด่วนๆเนอะถึงความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ